สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีน้ำตาสตูดิโอกันอีกแล้ว นะครับ โอ้ยเสียงแหบ <coughs> โอเค ผมได้ไปดูเรื่องแสบสนั่นพันสั่นสู้มาแล้วนะครับ มันเป็นหนังที่ทำสิ่งที่ผมคาดหวังเนี่ยไม่ได้เลย แต่ว่าสิ่งที่ผมไม่ได้คาดหวังจากหนังเรื่องนี้แม่งเสือกทำดีเฉยนะครับ เป็นหนังที่ผมทั้งรักทั้งเกลียดในเรื่องเดียวกัน ซึ่งมันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ เรื่องย่อของแสนสนั่นพันสั่นสู้เนี่ย เป็นเรื่องราวของแสน นักมวยตกอับที่กำลังจะหมดอนาคตเพราะความหวังดีของเพื่อน จนวงการมวยเนี่ยหันหลังให้ เขาจึงกลับไปอยู่กับแม่ที่ต่างจังหวัด มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้น จนเห็นความตายมาเตือนสติ เลยทำให้หวนกลับมาตามหาครูมวยในตำนาน ซึ่งเรื่องย่อของหนังเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกตามตรงนะครับว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงที่ผมสรุปเรื่องย่อมันไม่ได้ คือใช่ครับ ผมทำแบบนั้นไม่ได้ทำแบบสรุปแบบหน้าด้านๆไปเลยไม่ได้อะผมต้องไปหาข้อมูลมา เพราะผมดูไปอะผมยังสรุปกับตัวเองไม่ได้ เลยว่าแบบตอนต้นเรื่องอะมันทำอะไรทำไมมันถึงมาโผล่อยู่ค่ายมวยได้อะคือตอนต้นอะมันไวมากครับ ส่วนที่เป็นแกนหลักของเรื่องเนี่ย เล่าไวมาก ช่วงต้นเรื่องก่อนที่ตัวละครแสนเนี่ยกับเพื่อนสนิทที่เล่นโดยคุณอาไทยเนี่ยมาเจอสามครูมวยในตำนานนะครับ มันไวถึงขนาดที่ว่าผมจับใจความไม่ค่อยได้ รู้แค่ว่าตัวแสนเนี่ยมันชกมวยแพ้เลยรู้สึกท้อแท้กับชีวิต แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เล่าเรื่องเกี่ยวที่ว่าทำไมเวลามันท้อแท้เนี่ยจะมีหมีแพนด้าซึ่งมันเป็นภาพในจินตนาการในหัวของพระเอกนะครับโผล่ออกมาเพื่อให้กำลังใจตัวมันตอนที่มันท้อหรือโดดเดี่ยว แล้วก็เล่าเรื่องราวอดีตของตัวเอง พร้อมทั้งยังดำเนินเรื่องอีกฝั่งหนึ่งนั่นก็คือฝั่งสามครูมวย ซึ่งผมพอเข้าใจนะตรงนี้ว่าเปิดออกมาเพื่อให้รู้ว่ามีตัวละครอะไรบ้าง แต่มันเร็วเกินไปผมว่านะ คือตามหลักแล้วเนี่ยตัวละครครูมวยเนี่ยมันยังไม่ต้องโผล่มาก็ได้ตามความเป็นจริงอะ่ะ แล้วก็ตัวละครนางเอกเนี่ยซึ่งเล่นโดยคุณฝนศนันธฉัตรเนี่ยยังไม่ต้องโผล่มาก็ได้นะครับตอนต้นเรื่อง เพราะถ้าไม่โผล่มาเนี่ยมันอาจจะสร้างความ เป็นโมเมนต์ที่แบบให้ความรู้สึกกับคนดูในฉากต่างๆ ช่วงต้นเรื่องเนี่ยได้ดีกว่านะครับพอหนังเล่าตัดกลับมาที่ฝั่งพระเอกใช่ไหมครับ ก็จะเล่าเรื่องที่ทำให้พระเอกเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองอ่ะต้องทำอะไรสักอย่างให้สำเร็จเลยตัดสินใจอ่ะออกตามหาครูมวย คือไอ้ช่วงที่พระเอกมันคิดได้ หรือรู้สึกตัวเนี่ยเอาจริงๆนะผมรู้สึกว่าแม่งฝืดแม่งฝืน มันดูมีเหตุผลใส่เข้ามาในตัวเรื่องนะก่อนหน้านี้ แต่มันดูไม่มีน้ำหนักครับ เลยตอนที่เขาถ่ายทอดออกมาเนี่ยคือพระเอกเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าถ้าวันหนึ่งตัวเองตายไปเนี่ยก็คงเสียใจมากที่ตัวเองทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำนั้นไม่สำเร็จก็คือการต่อยมวยชนะนี่แหละ ก็นั่นแหละครับคือมันไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่แล้วฉากที่พระเอกคิดได้เนี่ยมันก็ดันสั้นมาก ก็คือตัวละครพระเอกคุยกับแม่ปุ๊บแป๊บแป๊บหนึ่งอ้าวแล้วก็ตัดมาออกเดินทางกับเพื่อนแล้วมันรู้สึกไวรู้สึกเร่ง รู้สึกว่า เขาไม่ค่อยให้ความสำคัญกับเหตุผลในการไปไหนมาไหนของตัวละครนะครับ หลายๆคนที่เข้าไปดูหนังเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าหลายๆคนคงจะคาดหวังว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่ฮาและตลกอีกหนึ่งเรื่อง ของวงการภาพยนตร์ไทยซึ่งสิ่งที่ผมพูดมาเนี่ยมันไม่ได้ดูเวอร์นะครับแม่งไม่ได้เกินจริง เพราะทุกตัวอย่างทุกภาพที่ปล่อยออกมาก่อนหน้านี้ทุกตัวอย่างเลยนะทุกภาพทุกฉากเลยนะ มันทำขึ้นมาเพื่อล้อและเคารพฉากตลกในตำนานของภาพยนตร์ไทยซึ่งมันทำให้เราที่ดูตัวอย่างเนี่ยมันได้เห็นภาพพวกนั้นเนี่ยก็รู้สึกได้เลยว่า หนังเรื่องนี้ มันเป็นหนังความหวังของภาพยนตร์ตลกไทยยุคใหม่ มันให้ความหวังของเราขนาดนั้นเลยนะเอาจริงๆนะ เพราะและผมก็ไม่น่าจะคิดไปคนเดียวด้วยเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ดูตัวอย่างแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันใช่อะครับผมไปอ่านคอมเมนต์มาจากหลายๆที่ก็ค่อนข้างไปในแนวเดียวกันก็คือตั้งความหวังในเรื่องนี้มาก แต่เอาจริงๆเนี่ยผมต้องบอกให้คุณผู้ชมเนี่ยวางความคาดหวังนั้นลงไปเลยเพราะตอนแรกผมก็คาดหวังเหมือนกันครับ ซึ่งมันก็ แทบจะแบบล้มไม่เป็นท่าเลย ชอบตรงที่เขาเอาฉากในตำนานของ หนังตลกไทยเนี่ยมาเล่นซ้ำนะเอามาดัดแปลงเอามาทำใหม่ในเรื่องนี้ ผมรู้สึกโอเคมากนะครับคือมันทำถึงขนาดที่ว่าแทบจะเป็นจดหมายรักให้กับภาพยนตร์ตลกไทยเลยอะ แต่สิ่งที่ผมไม่ได้เลยก็คือ 80% ของอีฉากพวกเนี้ย แม่งสู้ต้นฉบับไม่ได้ครับ แม่งสู้ได้ไม่ได้ไม่พอนะ ถ้าคนที่ติดตาม หนังตลกไทยหรือเคยดูหนังตลกยุคเก่าอะตั้งแต่ยุคประมาณปี 2540 ถึงปี 2555 เนี่ยคือในขอบเขต 15 ปีเนี่ยหนังตลกไทยออกมาเนี่ยแม่งตลกจริงๆนะถูกไหมครับแม่งโคตรตลกเลยอะขนาดหอแต๋วแตกภาค1ภาค2อะไรอย่างเงี้ยมันยังดูตลกเลยอะคุณถ้าคนเคยดูเนี่ย แล้วลองสังเกตจะรู้ว่าฉากแต่ละฉากเนี่ยนักแสดงเขาเล่นแล้วเขาตลกกันจริงๆบางฉากต้องตัดเยอะๆตัดออกแบบ jump cut เพื่อที่จะไม่ให้เห็นนักแสดงที่กลั้นขำหรือหลุดขำออกมา คือมันขนาดนั้นเลยนะคือหลายเรื่องมีบทหลักให้กับนักแสดงแต่ส่วนที่เหลือเนี่ยก็ให้นักแสดงอ่ะด้นกันเอาเองเพื่อสร้างความสดใหม่และความเป็นธรรมชาติให้กับบทภาพยนตร์ดั้งเดิม แต่เรื่องนี้มันไม่ใช่อ่ะครับ บทมันไม่ได้แย่นะ แต่หลายๆจุดเนี่ย เรื่องนี้มันตลกแบบสคริปต์อะครับ มันตลกแบบเตรียมมา ซึ่งดูก็รู้ว่าโดนมาหลายเทคแน่นอนอะกว่าจะได้ฉากเนี้ยเข้าใจไหมมันเลยทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติ คือมันเหมือนท่องจำกันมาหมดเลยครับ ผมเสียดายนักแสดงทุกคนในเรื่องเลยอะเขามาเพื่อที่จะหา แต่เขากลับมาเพื่อเล่นตลกตามสคริปต์อะผมรู้สึกเสียดาย คุณต้า คุณยัด คุณโจ๊กนะครับ เสียดายทุกคนเลยนะครับไม่ได้แสดงศักยภาพของตัวเองออกมา แต่ผมบอกเลยนะว่ามันจะมีอยู่ฉากหนึ่งนะ ซึ่งเป็นฉากที่มาจากหนังเรื่องน้ำผีนองสยองขวัญจำได้ไหมครับจำได้ไหมครับ โอ้โห ฉากขมับอะ
กวนตีนขมับแม่ง
หมอ หมอ หมอ
หึ โอ้โหพอดีหมอคิดอะไรเพลินไปหน่อย
ก่อนที่ตัวละครสนั่นที่เล่นโดยคุณยัดเนี่ยต้องเดินเข้ามาในห้องเพื่อหาหมอใช่ไหม ซึ่งในน้ำผีนองเนี่ยมันจะเป็นฉากตรวจตา แต่ว่าตัวละครสนั่นในเรื่องนี้ต้องเดินเข้าไปเพื่อตรวจหู แล้วตอนที่กำลังเดินเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวละครหนึ่งอ่ะซึ่งเป็นตัวละครประกอบในเรื่องนี่แหละเดินสวนออกมาจากในห้อง ซึ่งอันเนี้ย ผมอยากให้คุณผู้ชมลองไปดูกันเองในโรงภาพยนตร์เลย แม่งน่าจะเป็นฉากที่เคารพต้นฉบับได้ดีที่สุดแล้วของเรื่องอ่ะ แล้วยังเป็นฉากที่เคารพนักแสดงตลกระดับตำนานของเมืองไทยก็ว่าได้ แบบตรงเนี้ยผมชอบมากชอบแบบชอบมากแม่งเซอร์ไพรส์ผมมาก อยากให้คุณผู้ชมไปดูเอง แล้วผมก็ไม่อยากพูดเยอะด้วยนะ เดี๋ยวมันจะไอ้นี่ แบบมันเหมือนเป็นการสปอยอะไรมากเกินไป คือตอนที่ผมเห็นฉากนี้ครั้งแรกอะคือผมไม่รู้อะไรมาก่อนเลย ไม่ได้ไปอ่านไม่ได้แบบไปดูว่าแบบคนที่เขาดูมาก่อนอะไรเงี้ย คือแบบมันโคตรเซอร์ไพรส์ผมเลยเว้ย แล้วก็ทำผมว้าวมาก คือแบบโอ้โหแม่งดีมาก แม่งดีมาก มันเป็น แบบเป็น cameo เล็กๆอ่ะ เข้าใจไหมแต่ว่า มันแบบทำ impact ให้กับคนดูในโรงได้พอสมควรเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ ข้างๆผมก็แบบเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกันอย่างเงี้ย แบบดีดีดีตรงนี้ดีเลย ไม่คิดว่าแบบจะทำออกมาขนาดเนี้ย โอเค เราพูดถึงเรื่องความตลกของหนังไปแล้ว เรื่องที่ ผมให้เป็น ข้อเสียของเรื่องนะครับ ในการเล่าเรื่องหรืออะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้ไปแล้ว ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงเรื่องประเด็นที่ผมชอบในเรื่องกันดีกว่า หนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังทีมตลกใช่ไหมครับ แต่มันก็ทำตลกออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย แต่สิ่งที่ผมกลับชอบที่สุดในเรื่องเนี่ย แม่งกลับเป็นฉากโรแมนติกในเรื่อง เอาจริงๆนะ ผมชอบคุณพิงลำพระเพลิงมากเลยอะหนังเรื่องโคตรรักเองเลยกับฝันโคตรๆอะแม่งเป็นหนังที่ดีแบบดีเหี้ย สมัยเนี้ยผมไม่มั่นใจว่าคนส่วนใหญ่จะแบบรู้จักกันหรือเปล่านะ แต่สองเรื่องนี้เป็นหนังรักที่มีความตลกมาผสมนิดๆหน่อยๆให้แบบมันไม่น่าเบื่อ แต่การตีโจทย์เรื่องความรักของหนังสองเรื่องนี้แม่งโคตรดี ซึ่งถ้าใครเคยเห็นบทสัมภาษณ์ของคุณพิง ลำพระเพลิงเนี่ย ก็จะรู้ว่าเขาเนี่ยค่อนข้างเป็นคนที่สันทัดเรื่องความรัก แล้วก็มีทัศนคติที่แบบ โอ้เจ๋งมากอะเกี่ยวกับเรื่องความรักกันนะครับ แกเป็นคนโรแมนติกมาก มันเลยทำให้ฉากที่เป็นเรื่องโรแมนติกเนี่ยภายในเรื่องเนี่ย ระหว่างตัวละครแสนที่เล่นโดยคุณเก้าจิรายุ กับตัวละครมู่ที่เล่นโดยคุณฝนศนันธฉัตรเนี่ย แม่งเป็น moment ที่โคตรดีเลยอะในเรื่องอะ บางฉากเนี่ยผมแบบ จิกเบาะเลยนะเว้ย แม่งทำดีเกินไปอะมันเสือกดีเฉยอะผมงง ช่วงต้นเรื่องอะมันจะมีฉากโรแมนติกอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัดสลับกับฉากย้อนอดีต มันตัดออกมาเนี่ยมัน flow มาก มัน smooth มาก คือฉากอื่นๆที่มัน เป็นฉากดำเนินเรื่องอะแม่งตัดแบบ cut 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 อย่างเงี้ยไปอะ มันดูขาดขาดตอนตอนมันดูเหมือนอะไรมาต่อกันนะคุณเข้าใจไหมแต่พอเป็นฉากโรแมนติกอะ แม่งเสือก flow มัน flow มันดูเป็นธรรมชาติดูลื่นไหลไปหมดเลย คือแต่ว่า <laughs> เอาจริงๆนะ ถึงมันจะดีอะแต่ติดอยู่อย่างเดียวเลย คือเรื่องราวความรักของสองตัวละครเนี้ย มันถูกเล่าออกมาน้อยไป น้อยไปเนี่ยไม่ใช่ว่าร่วมฉากกันน้อยนะ ระหว่างคุณเก้ากับคุณฝนน่ะ แต่ฉากที่เล่าเหตุผลว่าทำไมถึงชอบกันนะแม่งน้อย <laughs> คือมันเป็น moment แบบเพื่อนสมัยเด็กแบบแอบชอบกันมานานก็เลยชอบกันมาเจอกันอีกทีอะไรอย่างเงี้ย คือผมเข้าใจ moment ตรงนั้น แต่ทำไมถึงยังชอบอยู่ ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไม ความทรงจำขนาดนั้นเลยไหม คือกูไม่ค่อยเห็นเหตุผลนี้เท่าไหร่เลย เพราะว่าสองตัวละครตัวเนี้ยความสัมพันธ์มันก้าวหน้าแบบก้าวหน้าไวเกินไปอ่ะไอ้เหี้ย คือตั้งแต่ต้นเรื่องมึงก็แบบโรแมนติกกันแบบ <laughs> ผมเขินว่ะไอ้เหี้ยผมลึกแล้วผมเขิน คือมัน <laughs> คือ สองตัวละครตัวเนี้ย มันก้าวหน้าไวเกินไปอ่ะ คือแค่ต้นเรื่องอ่ะแม่งก็โรแมนติกกันแบบไอ้เหี้ยดูดปากกันนะ <laughs> เข้าใจไหม มันแบบจนกูเริ่มรู้สึกเลยว่า <laughs> แบบตัวละครมู่แบบอีมู่มึงนี่ก็ไม่เบานะ <laughs> คือสองตัวเนี้ยมึง กันไหมมึงกูจะได้ <laughs> กูจะได้หลับตาไงคนดูเดี๋ยวคนดูหลับตาเองมึงก็ใส่กันอยู่บนหน้าจอแหละ <laughs> นั่นแหละ คือมันแบบมันลุกเกินไปอะคุณเข้าใจไหมมันเยอะเกินไอ้เหี้ยมันก้าวหน้าไวเกินผมเลยแอบเสียดายไปนิดนะครับที่ว่าถ้าบทของ2ตัวละครตัวเนี้ยมันแน่นกว่านี้หน่อยอะมีน้ำหนักมากกว่านี้หน่อยนะจะเป็นอะไรที่ perfect มากนะ ผมใช้คำนี้เลยเพราะว่าฉากโรแมนติกเนี่ยมันทำออกมาดีมาก ถ้าภูมิหลังตัวละครเหตุผลตัวละครอะไรอย่างเงี้ย2ตัวละครตัวเนี้ยมันมีน้ำหนัก มากขึ้นน่ะ มันจะเป็นอะไรที่ perfect จริงๆ แล้วก็อีกข้อหนึ่งเนี่ยก็คือคุณฝนน่ารักมากนะครับเรื่องนี้ แล้วก็น่าจะเป็น <laughs> นักแสดงคนเดียวในประเทศด้วย ที่เล่นบทอะไรแม่งก็ดูน่ารักไปหมดอะคือแบบเห็นแล้วก็ยิ้มตามอะครับ โอเคส่วนสุดท้ายของเรื่องเนี่ยผมอยากจะพูดถึงเรื่องการยัดเยียดแล้วกัน เหตุและผลของการกระทำของตัวละครเนี่ยอย่างแรกนะมันดูไร้สาระ มันดูไม่มีน้ำหนัก ดูแล้วรู้สึกถึงความไม่จำเป็นในการกระทำต่างๆอ่ะ คือแทบไม่เห็นแรงจูงใจในการที่แบบ เป็นแรงจูงใจอันแรงกล้าที่มึงจะเสียสละทุกอย่างเพื่อมาตามหาครูมวยอ่ะเข้าใจไหมคือมันเหมือนตัวละครนึกจะทำอะไรก็ทำอยากจะได้ไอ้นั่นไอ้นี่ก็ไปทำแบบไปเลยไม่ได้ปรึกษาพวกนี้มันจะเป็นฉากที่แบบขอไปทีเพื่อสร้างฉากที่มันเป็นฉากคารวะฉากในตำนานของหนังตลกไทยอ่ะมันเลยหาเหตุผล ในการกระทำไม่ได้ครับแต่ว่ากูอยากจะใส่ฉากเคารพเข้ามานะกูเลยสร้างสถานการณ์อะไรบางอย่างเพื่อทำให้ดำเนินไปแบบนั้นน่ะ นั่นแหละมันเป็นแบบนั้นเลยนะครับแล้วก็หลายๆฉากหลายๆตัวละครเนี่ย มันไม่มีน้ำหนักเอาจริงๆตัวละครพระเอกเหมือนจะมีน้ำหนักสุดนะ แต่ผมก็ยังถือว่าแม่งเบาอยู่อะซึ่งข้อนี้มันทำให้หนังเนี่ย มันไปไม่สุดมันทำเหมือนขอไปทีแล้วก็ไปไปมาๆเนี่ยกูก็เริ่มสงสัยแล้วว่า มึงทำแบบนั้นไปทำไมวะมึงทำไปเพื่ออะไรวะทำไมมึงต้องทำแบบนั้นหนังพยายามจะเอานักแสดงที่มีชื่อเสียงในด้านตลกแล้วก็เป็นกระแสนะครับมาใส่ในเรื่องเยอะพอสมควรจนบางทีเนี่ยมันทำให้การกระจายบทเนี่ยแล้วก็กระจายฉากเชื่อมกันน่ะมันไม่ดีมันดูไม่สมเหตุสมผลนะครับ คือมันใส่เยอะมามากจนเกินความจำเป็นอย่างโตศักดิ์สิทธิ์เงี้ยคือคุณโตมาได้ไงกูงงมากไปดิวกันมาได้ยังไงวะมาก็แบบแค่แบบเป็นฉากแบบ cameo เล็กๆอะไรเงี้ย พยุงอาจารย์ที่แบบเล่นโดยคุณพิงอ่ะ แค่นั้นเองแล้วก็อย่างตัวละครจอห์นวิกเงี้ยไอ้เหี้ยใส่มาทำไมวะผมไม่เข้าใจเลยอีฉากตอนท้ายเรื่องอ่ะใส่มาทำไม ผมมีความรู้สึกว่าแบบ เขาอาจจะแบบ เปลี่ยนบทกระทันหัน แบบดิวนักแสดงมาแล้วแสดงไปแล้วแต่เปลี่ยนบทกระทันหันเพราะว่าตอนสุดท้าย final อะตัดออกมาแล้วแม่งไม่ดีก็เลยเอามาเป็นแบบฉากตลกท้ายเรื่องแทนอะไรแบบเนี้ยเพื่อให้มันไม่เสียโอกาสเสียทรัพยากรของตัวเองโดยใช่เหตุอะไรแบบเนี้ยมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะหรือมันจะไม่ใช่ก็ได้นะผมไม่รู้ว่าเบื้องหลังเขาเป็นยังไงแล้วก็ผมอีกอย่างหนึ่งเลยคือผมรู้สึกเคารพ และนับถือคุณพิงมากเลยนะครับ ที่สามารถไปดึงแล้วก็ไปดิวเอาใครก็ได้มาเล่นน่ะอย่างเลรินแบ็กอย่างเงี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยกูบอกเลยนะว่าเลรินแบ็กเนี่ยโหแม่นางแค่เดินชูป้ายอ่ะป้ายยกอ่ะแม่งก็โคตรสุดแล้วอ่ะ คือฉากที่นางโผล่มาสวยไม่พอด้วยไอ้เหี้ยฉากเสือกสวยตามแสงแม่งเสือกสวยตามมุมกล้องแม่งเสือกโคตรดีคือแม่งสวยทะลุจอเลยคือมันเป็นฉากหนึ่งที่แบบสวยมากอ่ะซึ่งที่เหลือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะครับมีน่าจะเป็น ฉากตอนท้ายเรื่องนี่แหละที่แบบ ฉากถือป้ายยก แล้วก็มีฉากย้อนอดีตฉากโรแมนติกอะที่ทำมุมกล้องทำแสงทำ สีอะไรอย่างเงี้ยดีทำ moment ดี ที่เหลือก็นั่นแหละครับตามสภาพ มันหนังล้อเลียนนะครับแต่ว่าตรงนี้แม่งทำดีแบบดีเวอร์ สรุปเลยนะครับแสนสนั่นพันสั่นสู้เนี่ยเป็นหนังที่ทำขึ้นมาเพื่อคารวะแด่ภาพยนตร์ตลกไทยในอดีต ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยมีทั้งข้อดีและข้อเสียข้อดีเนี่ยก็คือเราได้เห็นฉากที่เราคุ้นเคยและเป็นความทรงจำของเรา นะครับ ได้อีกหนึ่งครั้งหนึ่งนั่นก็คือได้เอามาทำใหม่มันกลายเป็นความรู้สึกคิดถึงขึ้นมานะครับแต่ในอีกด้านหนึ่งเนี่ยมันกลับกลายเป็นการเลียนแบบมากจนเกินไปจนทำให้หนังเนี่ยไม่มีความแบบเป็นตัวของตัวเองเหมือนเป็นหนังที่ต้องการจะตามรอยรุ่นพี่ของตัวเองตลอดทั้งเรื่อง ฉากตลกในเรื่องเนี่ยที่หลายๆคนคาดหวังอ่ะก็มีเพียงแค่ประมาณ 20% ของเรื่องเท่านั้นแหละที่พอใช้ได้นะครับ แต่ในเรื่องโรแมนติก ที่น่าจะเป็นบทรองของเรื่องเนี่ยกลับทำออกมาได้ดีอย่างไม่น่าเชื่อ แต่ก็มาติดตรงที่ว่าตัวละครในเรื่องเนี่ยมีภูมิหลังและบทที่มีน้ำหนักน้อยจนเกินไปจนเบาบาง จนทำให้หลายๆฉากเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกถึงสถานการณ์ความรู้สึกจริงๆของตัวละครณเวลานั้นมันเหมือนกับการดูการท่องบทอะไรสักอย่างซะมากกว่าฉากที่ไม่สมเหตุสมผลและฉากที่ใส่มา มากเกินบางฉากถึงขั้นงงว่าใส่เข้ามาทำไม บางฉากก็งงว่าการกระทำของตัวละครเนี่ยทำไปแบบนั้นไปเพื่ออะไร แต่สิ่งที่ทำให้สามารถดูจบได้เนี่ยก็คือหนังมันเล่าไวครับมันเล่าไว นี่แหละที่ทำให้ เราอะอยู่กับจอตลอดเวลา เราเลยไม่รู้สึกง่วง สามารถดึงคนดูให้อยู่จนจบเรื่องได้ ซึ่งผมถือว่าถ้าทำแบบนี้ได้ก็ถือว่าผ่านนะครับ โอเค สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมในอนาคต และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้หมีน้ำตาลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ